สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั้งหนึ่งกับการพบกันนะครับสำหรับรายการ Am Pm นะครับ ใช้เวลาทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนกับพระเจ้านะครับ ผมอาจารย์ พี เอ็ม นะครับ
ผมอาจารย์ เอ เอ็ม ครับ
วันนี้นะครับ เราจะมีหัวข้อที่พิเศษเป็นหัวข้อสำหรับขั้นกลางในระหว่างเรื่องของการนมัสการที่เราเรียนกันเป็นปัจจุบันนะครับ แต่ว่าเราจะมีหัวข้อพิเศษนั่นก็คือหัวข้ออะไรครับอาจารย์ เอ เอ็ม
ทีนี้ครับคืออันนี้พี่ว่า
ไม้ค้ำยันอ่า
โอ้ หลายคำอย่าง
อ่าไม้ค้ำยันใช่ครับ
ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ครับ
อ่าหัวข้อของเราวันนี้ก็คือไม้ค้ำยันที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้นะครับโอ้โหเป็นหัวข้อพิเศษมากๆแล้วก็เราจะมาดูด้วยกันว่าเพราะอะไรเราถึงมีหัวข้อนี้นะครับก่อนอื่นเลยในช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนาะที่เราไม่พบกันเนี่ยอาจารย์แนสันอาจารย์ เอ เอ็ม เนี่ยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ว่า <coughs> ก็ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วครับว่าผมต้องช่วยภรรยาทำงานบ้าน
อืม
ตอนนั้นผมต้องการออกไปออกไปข้างนอกแล้วก็ไปไปสังเกตว่าเอ่อมีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านเราครับแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่รู้ว่าเพราะว่าคืออันนั้นมีนี่นี่มีว่าอะไรครับท่อปะท่อระบาย
ท่อระบายน้ำอ่ะท่อระบาย
แต่แต่ว่าเอ่อฝา
ฝาท่อ
มัน ก็ไม่ไม่สนิทแล้วก็ผมผมก็ตกลงนะครับฝาในในท่อระบายน้ำครับ
อืม อ๋อขาตกลงไปในท่อระบายน้ำที่ฝาปิดไม่สนิทนะครับ
อ่าใช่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 
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
จนจนจนตอนนั้นรู้สึกว่าเอาคือเจ็บเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าผมก็ผมก็คือช่วยตัวเองก็ก็ก็นอนนอนนอนที่ผลครับแล้วก็บอกว่าอ้าวอ้าว
อืม อืม
<laughs> เขาก็เรียกภรรยามาช่วย
พอ
ใช่แต่ว่าจริงๆตอนตอนนั้นรู้สึกว่าคือเพราะว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเจ็บเจ็บเจ็บเยอะแต่ว่าก็ก็แต่ว่าก็รู้สึกว่าเจ็บครับ
อืมแต่ก็ยังเดินได้
ใช่ใช่แต่ว่าก็ไม่ไม่กล้าไม่กล้าเดินครับเพราะว่าพันเพราะว่าผมเห็นว่าขาครับก็มีปวดเหมือนเพ่งพอมครับใช่เหมือนเพ่งพอม
ยังเดิน อ๋อ มันบวมบวมขึ้นมานะ
บวมใช่ครับบวม
โอ้ แล้วก็
ใช่
อ๋อแล้วหลังหลังจากนั้นแหละครับหลังจากนั้นผมเห็นอ่าผมก็เห็นว่าอุ๊ยเพราะอะไร อาจารย์เอเอ็มถึงโพสต์รูปเนาะใน Facebook แล้วก็ ว่าเหมือนว่าต้องไปรักษาตัวเพราะว่าอาการอาการดูเหมือนหนักขึ้นไหนลอง อ่าลองให้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ใช่เพราะว่าตอนนั้น อ่า ภรรยาก็ส่งผมไป ไปเอ่อโรงโรงพยาบาลครับ แต่ว่า ไปโรงพยาบาลนี่ก็มีเอ็กเอ่อก็สแกนสแกนเอ็กซเรย์เอ็กเอ็กซเรย์ก็บอกว่าเอ๊ะ คือกระตุกไม่ไม่ไม่มีไม่มีปัญหานะครับก็เป็นปกติไม่ไม่ไม่ขาดอะไรครับ
อืม
ขาดก็ขาดครับ
ไม่หักไม่หักใช่ครับโอขาขานี่อันตราย
<laughs> โอเคครับ
อาจจะไม่
เลยก็หมอหมอบอกว่าโอเคครับก็ไปกินยาแก้ ยาแก้ปวดก็ดีก็
อืมอืม
ก็ก็ก็กลับบ้านแต่ว่า ตอนนั้นคือวันจันทร์ครับแต่ว่าวันจันทร์เอ่อ คือวันอังคารวัน วันพุธวันพฤหัส
พุธ พฤหัสวันศุกร์
วันศุกร์
ห้า
โอ้ห้าวันแล้วก็เห็นว่าทำทำไมขาเปลี่ยนสีครับเปลี่ยนเป็นสี
อ๋อ
<laughs> ใช่เป็นเป็นเป็นสีฟ้าสีดำครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ก็ก็ยังบุกอ่านว่าพูดว่าอะไรก็บวกอะ
บวมบวม
บวมบวมใช่
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนจากขาสีปกติกลายเป็นสีม่วงม่วงดำดำเหมือนช้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ
ใช่ใช่ใช่
้ ครับ
แล้วแล้วก็แล้วก็ก็ไปก็ไปโรงพยาบาลอีกครั้งครับแล้วก็หมอหมอที่สองบอกว่าคือคือเพราะว่าหมอที่หนึ่งเขาไม่มีประสบการณ์ครับ
อ๋อ
แล้วเขาคิดเขาคิดว่านั่นคือกระตุกไม่มีไม่มีปัญหาก็ก็โอเคแล้วแต่ว่าคือเขาก็เห็นว่านี่นี่เป็นกล้ามเนื้อ ฉีกขาดนะครับ
อ๋อแล้วสรุปได้ว่า อ่าจากจากที่ครั้งแรกเนี่ยเราเราไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อฉีกขาด
ใช่ใช่ใช่
แต่ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาห้าวันเนี่ย ก็หมอก็ตรวจได้พบว่ากล้ามเนื้อฉีกขาดโอ้โห
ใช่ แล้วก็ก็ใส่อันนั้นใส่อันอันนี้เรียกว่าอะไรครับภาษาจีนนะบอกว่าคือก้อนหินครับ
หลัง
<laughs> ก็ใส่ก้อนหินไว้
ใช่ใช่เป็นเฟือกนะครับเขาเรียกว่าภาษาไทยเป็นเฟือกที่เป็นเป็นเป็นปูนที่หล่อไว้ที่เท้าเพื่อไม่ให้ไม่ให้ขาขยับเนาะไม่ให้ยกขา
ใช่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 
ต้องใส่เฟือกกันเลยทีเดียวโอ้แบบนั้นถ้าใส่เฟือกเนี่ยเราก็จะเดินแบบคนปกติไม่ได้แล้วเนาะแบบ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ <coughs> คือวันวันนั้นก็มีหมอก็ให้
ใช่ใช่
ให้พยาบาล พยาบาลด้วยใช่ สองคนครับก็ก็
อ่ะ
ก็ก็สอนผมอันนี้ต้อง
อ่าฮะ
ไป
อืม
มันเป็นยังไง <coughs> แล้วก็สุดท้ายเอ่อเมื่อเราจะออกไปโรงพยาบาลเนี่ยคือเขาเอ่อ คือ พยาบาลบอกว่า ไม่มี ไม่มีอันนี้ให้
อ๋อ <laughs> อ๋อที่ที่โรงพยาบาลสอนเราสอนเราเสร็จแต่ว่าไม่มีไม้ค้ำยันหรือว่าไม้เท้าเนี่ยให้เรากลับมาด้วยโอ้
ใช่ ใช่แล้วแล้วก็
แบบนั้นก็ลำบากเลยเนาะ
บอกเลยเขาก็บอกว่าต้องต้องไปซื้อที่ร้านขายยาครับ
อืม
แล้วก็พามันแล้วก็ภรรยาของผมก็ไป ก็ก็ก็ขับรถส่งส่งผมไปไปไปหา ไม้ไม้คำยางคำยางนะครับแล้วก็
ค้ำยัน
คำยางครับคำยางแล้วก็เราไปไปถึงร้านหนึ่งครับก็ข้าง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 โรงพยาบาลครับเจ้าของบอกว่า ไม่มีครับ
อืม
ก็เพราะว่าตอนตอนนั้นตอนนั้นเอ่อภรรยาก็มีต้องต้อง ต้องรีบไป ทำธุรกิจไปไปบ้านใหม่ของภาษาจีนครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าเราเราเหลือแค่ประมาณสามสิบนาที ต้องต้องต้องซื้อ ไม้อะไรไม้คำยาง ส่ง
ครับไม้ค้ำยัน
ส่งผมกลับบ้าน แล้ว
โอ้
ก็ก็แล้วก็ก็ก็ไปหมู่บ้านนั้นสอนภาสอนภาษาจีนครับ
อืม
ก็ก็ร้านนั้นร้านร้านหนึ่งที่หนึ่งไม่มีแล้วก็ภรรยาก็ก็ก็ขับรถไป ประมาณสิบนาทีหรือเปล่า ก็ก็ไปร้านที่สองร้านร้านที่สองเจ้าเจ้าของก็บอกว่า ไม่มีค่ะ แต่ว่าเขาแต่ว่าเจ้าของอยู่ๆก็ก็คิดว่าเออ จริงๆครับไม่ไม่เกินลูกของเขาครับก็มีอุบัติเหตุก็ก็ทำให้ขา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 ก็มีปัญหา
อืม ครับ
ครับ
อืม
ใช่
ครับ
แต่แต่ว่าคือ สุดสุดท้ายร้านร้านร้านของเขาครับก็ก็ก็มีอันนี้
ครับ
เป็นคู่
อ๋อเป็นของแต่แต่ไม่ใช่ขายในร้านแต่เป็นของลูกชายของเขาที่เคยที่เคยขาหัก
ใช่ ใช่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 
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าให้ฟรี ใช่
โอ้
<laughs>
อ๋อนี่ก็เลยเป็น เราได้ไม้ค้ำยันที่อ่าเจ้าของร้านนั้นให้กับเราฟรีๆ ก็เลยเป็นที่มาของหัวข้อว่าไม้ค้ำยันที่พระเจ้าจัดเตรียมให้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่นี่คือที่มาของหัวข้อของเราในวันนี้นะครับว่า นี่แหละนะครับอาจารย์อ่า เอ เอ็ม เนาะประสบอุบัติเหตุตกท่อแล้วก็กล้ามเนื้อฉีกขาด แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยหมอก็เข้าเฝือกให้แต่ว่า อ่าทำให้ แต่เมื่อเข้าเฝือกเนี่ยทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบปกติเดินได้ปกติต้องใช้ไม้ค้ำยัน
ใช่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 
เป็นคู่ แต่ว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยดันไม่มีให้อีกเนาะแล้วก็เราจำเป็นต้องออกมาซื้อแต่ว่าเนื่องจาก มีธุระต่อด้วยแล้วก็มีเวลาแค่สามสิบนาทีในการหาไม้แล้วก็ต้องกลับไปที่บ้านอีกก็จะก็จะลำบากเนาะก็แต่ว่าพระเจ้าก็จัดเตรียมให้สำหรับอาจารย์เอเอ็มก็คือไปพบร้านร้านหนึ่งที่เขาไม่มีขายแต่ว่า อ่าเขามีของที่เป็นคู่เดิมของลูกชายเขาซึ่งก็เป็นสภาพใหม่เลยเพราะว่าเป็นเด็กวัยรุ่นก็อาจจะหายเร็วเนาะก็สภาพใหม่แล้วก็ที่ร้านก็ให้กับอาจารย์ เอ เอ็ม แบบฟรีๆใช่ไหมครับอาจารย์ เอ เอ็ม
ฟรีครับไม่ต้องจ่ายเงินครับ
เป็น โอ้โหเป็นฟรีแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็เป็นของขวัญจากพระเจ้าอย่างแท้จริงพระเจ้าทรง
ใช่ใช่
จัดเตรียมให้อย่างแท้จริงนะครับ ครับผมก็จริงๆเรื่องนี้ก็อ่าให้เรามีประสบการณ์หลายอย่างนะครับสำหรับอาจารย์ เอ เอ็ม รู้สึกยังไงบ้างครับกับประสบการณ์ครั้งนี้ครับ
เพราะว่าตอนตอนนั้นเพราะเราเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคือเพราะเราไม่ใช่อยู่ที่เชียงใหม่
อืมฮึ
เป็นเป็นเมืองใหญ่ใช่ไหม
วงใหญ่อ่า
ไม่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 ใช่อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมมี
อ่า
มีมีร้านเยอะไหมมีมีร้านขายยาก็เยอะ แต่ว่าเราเราอยู่ที่หมู่บ้านไม่ใช่ไม่ใช่หมู่บ้านคือจังหวัดมุกดาหารมันเป็นเป็นจังหวัดเอ่อมุกมุกมุกดาหารเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับร้านก็ไม่เยอะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นจริงๆครับผมไม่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 ขาดอะไรผมไม่ขัดสนอะไรเพราะว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างผมก็มีครับแต่ว่าคือเมื่อผมผมรับสายที่มุกดาหารครับ ก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมมีมีมีพี่พี่น้องสมาสมาชิก เขาบอกว่า เมื่อเขาเอ่อร่างกาย ไม่สบายหรือว่า
อืม
เอ่อเจ็บเข่าใช่ไหมหรือว่าอะไรเขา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 ก็มีประสบการณ์ที่ว่าพระเจ้าทรงทรงเตรียมเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาก็ก็ก็มียาแล้วก็ก็ก็มีหมอ
อืม อืม
มาช่วยนะครับแต่ว่าตอนนั้น
อืม
คือ อ่า ผมก็อ๋ออ๋ออ๋อใช่อัศจรรย์เลยครับก็เขาก็บอกว่าพระพระเจ้าก็ทรงรักษาด้วย แต่ว่า
อืม
วันนั้นครับเมื่อผมมีมีอะไรกับไม้อย่างนี้ทำให้ผมรู้รู้สึกว่า คือไม่ไม่ว่าเราอยู่ที่ เอ่อลำบากหรือว่าการทุกข์เอ่อเอ่อทุกอย่างทุกอะไรก็ทุกข์ยากลำบากครับ
ยากลำบากครับ
ใช่ใช่ใช่พระเจ้า ก็ทรงอยู่กับอยู่กับเราครับเพราะว่าคือ
อ่า
God is with us นี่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 เป็นสิ่งสิ่งที่ทำให้ผม อ่า ประทับใจมากๆเพราะว่า ใช่ที่มุกดาหาร หาอันนี้ ก็หายากเลยเพราะว่าเรา
ครับ
โอ้ก็ตรงนั้นเป็นเป็นประสบการณ์ใหม่ครับเพราะว่าคือคิดว่าว่าเอ่ออัศจรรย์มากเพราะว่ามีเพื่อนมีเพื่อนก็ถามผมว่า อาจารย์เอนสันครับรู้สึกว่าโศกเศร้าหรือเปล่าครับ ใช่ไหมถ้าถ้ามีประสบการณ์แบบนี้
อืมอืม
ผมต้องรักษาอย่าง อย่างน้อยสามถึงหก อาทิตย์ครับ
อืม
โอ้โอ้ รู้สึกว่า โศกเศร้าใช่ไหมเสียใจ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมเมื่อเมื่อผมผมมีอันนี้ ก็ก็เข้าใจว่าใช่พระเจ้าทรงอยู่กับผมผมผมไม่ไม่ไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
อืม
ตอนนั้นทุกวันก็ก็อ่านพระพระคัมภีร์ครับ
ครับ
แต่แล้วก็ ว่าคือทุกวันอ่านพระคัมภีร์ครับ คือพอดีว่าตอนนี้อ่านสดุสดุสดุดีครับ
อ่า
โอ้ยมีมันเหมือนมัน เพราะว่าพระเจ้า ทรงรักษา
อืม
ก็มีว่าพระเจ้าทรงทรงอยู่กับเราครับ พระเจ้าทรงรักเราครับ เมื่อว่าเราอยู่ที่อะไรทุกข์ยากลำบาก ใช่ไหมเราผมผมอ่านภาษาอังกฤษครับก็คือ when when we are in in trouble นะครับ
อ่า
ใช่มีปัญหามีช้าเอฟอะไรก็มี trouble ใช่พระเจ้า ก็ก็อยู่กับเราครับอ้อนี่ ประทับประทับใจมากเลยครับ
โอ้โหก็ประทับใจมากทำให้ผมคิดถึง เอ่อ พระธรรมสดุดีใช่ไหมครับที่อ่าดาวิดได้เขียนเนาะบทเพลงของดาวิดเมื่อที่เขาเจอกับปัญหา ที่อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ อ่ายี่สิบสาม ข้อที่สี่เนาะที่บอกว่า แม้ข้าพระองค์จะเดิน ฝ่าหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์กับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ ก็เป็นสิ่งที่ ประสบการณ์ นะครับที่เป็นคำพยานชีวิตด้วยสำหรับอาจารย์ เอ เอ็ม ที่ แม้ว่าจะพบกับ ปัญหาในการในการดำเนินชีวิตที่รับใช้พระเจ้าเนาะ รับใช้พระเจ้าไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะครับ <laughs> หลายครั้งก็มีปัญหาเข้ามาแล้วก็เป็นปัญหาที่หนักด้วย แต่ว่า เมื่อเรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีมากๆให้กับเราผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะเราหาไม้เท้าไม่ได้เพราะว่าจังหวัดมุกดาหารก็เป็นจังหวัดที่แคบเนาะไม้ค้ำยันเนี่ยหลายหลายร้านก็ไม่มีแล้วก็เราไม่ได้มีเวลามากพอแต่ว่าพระเจ้าก็จัดเตรียมแล้วก็ทันเวลาสำหรับ การที่ จะให้ไม้ค้ำยันให้กับอาจารย์ เอ เอ็ม นะครับเรื่องนี้ก็เป็น เหมือนกับสิ่งที่ยืนยันให้กับอาจารย์ เอ เอ็ม เนาะว่าพระเจ้าอยู่ด้วยสำหรับการ รับใช้ของอาจารย์แล้วก็ในช่วงเวลาสามสัปดาห์หรือว่าหกสัปดาห์ที่อาจารย์ยังคงต้องรักษาตัวเนี่ยพระเจ้าจะจัดเตรียมทั้งหมดให้เหมือนกับที่พระเจ้าจัดเตรียมไม้ค้ำยันที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จริงๆอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกมาว่าสดุดีบทที่ยี่สิบสามอะไรข้อที่สี่
ข้อที่สี่ใช่
คือเพราะวันวันนี้ผมไป ไปตรวจอะไรก็ เอ็ม อาร์ ไอ ครับ
อืม
แล้วก็ทำให้ผมก็คิดถึงพระคัมภีร์ข้อข้อนี้ครับเพราะว่า
อืม
นี่เป็น เป็นเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เป็นเครื่องใหญ่
โอ้ครับ
แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะว่านี่ได้เป็นประสบการณ์ครั้ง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 แรกนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า คือก็คิดว่าก็ไม่มีอะไรก็แต่ว่าต้อง ต้องต้องอยู่กับอยู่อยู่อยู่ในเครื่องนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ คือ
อืม
คือวันนี้คิดว่าไม่รู้ผมผมก็ไม่ไม่รู้ เอ่อกี่นาทีแล้วครับเพราะว่าแต่ว่าคือประมาณสี่สิบห้านาทีหรือว่าสี่สิบนาทีประมาณนั้นเพราะเพราะว่าภรรยาบอกเอ่อก็ ก็ก็ก็บอกผมครับก็คือเพราะว่าตอนนั้นผมคิดว่าเสร็จเสร็จแล้วครับอ๋อ ผมเพราะว่ามีมีมีเอ่อ พยาบาล เข้าเข้ามาแล้วครับแล้วก็ผมคิดว่าดีครับดีครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> เขา ต้องอะไรครับ ต้องฉีด
อ๋อ เข้ามาฉีดยาให้
มาฉีดยาให้ก็ก็ทำก็ทำให้ตัวชัดเจนครับก็เห็นชัดเจนครับมีอะไรเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ตอนนั้นว้าววันนี้ เมื่อเมื่อเขาฉีดฉีดยาแล้วก็ ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบวินาที ก็ทำให้ว่า ยายานั้นทำไม ผ่านเร็วมากแล้วก็เหมือน
อืม
เหมือนมีออยแอลกอฮอล์
อ๋อ
โอ้ ดี ผ่านเร็วมากแล้วก็มารู้สึกว่าทำไมเหมือนอ่า ใช่มันมีมีมีอาการนะมีอาการใช่ไหมครับ
อย่างอ้วก
คือว่า ไอ้อ้วนไม่ไม่เหมือนอ๋อไม่สบายหรือว่าเอาอะไรแล้วก็ตอนนั้นเห็นว่า เครื่องอันนั้นใหญ่มากแล้วก็ต้องเข้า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 ไปในเครื่องอีกนะครับ
ครับ
ว้าวแล้วก็ผมคิดถึงใช่ สตุติปฏิ และอะไรพุทยี่สิบอะไรยี่สิบสามข้อที่สี่ภูภูภูเขาขอขอรักอะไรครับคืออ่านว่าอะไร ไอ้
เอ่อ
อ่า
เดินภูเขาเงามัจจุราช
ใช่เราเราภาษาจีนแปลว่าเก่งกอเสยำเยาก๊กเสคือตายครับความความตายครับ
อืม โอ้เดินผ่านความตาย
ใช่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 คือเขาใช่ภาภาภาษาภาษาจีนคือหมายหมายความว่าเป็นความตายครับแล้วก็
ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็ว่า คือใจ ใจเย็นเย็นไม่ได้แต่ว่าก็ก็คิดถึงเอ่ออะไรครับ
อืม
เอ่อ คำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมเป็น เอ่อ มัธยมครับก็ก็เรียนที่เอ่อ แคแคทอลิกครับ แล้วก็เขาเขาก็มีเอ่อเป็นเป็นเพลงคำพยานชีวิตไม่ใช่คำ คำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์แล้วก็ผมก็ภาษาจีนครับ我們的天父願你的名受顯揚คือพระบิดาพระเจ้าแห่งความสวรรค์นะนะ
อืม ครับ
ว่าอะไรก็ ว่าร้องร้องอะไรก็ร้องเพลงเพลงนี้ตลอดไปนะครับ โอ้โอ้ เคย มีสันติสุขที่มาจากพระเจ้า
อื
เอาใจเย็นๆข้ามด้านครับข้ามด้าน
ม
ว้าว แล้วแล้วก็แล้วก็สุดท้ายก็ ก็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 มีพยาบาลมาแล้วก็เออเสร็จแล้วครับ
อ๋อก็ผ่านออกมาได้ด้วยดีเนาะโอ้โหขอบคุณพระเจ้าก็
โอ้
เป็น เป็นเวลาประมาณ อ่าประมาณหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเนาะที่ที่เหมือนกับว่าชีวิตกำลัง ผ่านภูเขาเงามัจจุราชผ่านความความความตายใช่ไหมครับ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็ผ่านมาได้ด้วยดีโอ้โหตรงนี้ก็เป็นเป็นประสบการณ์อ่าส่วนตัวของอาจารย์ เอ เอ็ม จริงๆเนาะที่ได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าแล้วก็อยากที่จะมาแบ่งปันให้กับเราเป็นพระพรต่อกันและกันถึงความรักของพระเจ้านะครับ
ใช่ครับก็ขอพระเจ้า ถ้าตรงนี้มีมีใครบ้างคือก็ มีปัญหาเหมือนผมครับ
อืม
ร่างกายไม่สบายหรือว่ามีอะไรที่เราไม่เคยเจอปัญหา เหล่านี้ครับแต่ว่าผมก็ หนุนใจทุกคนว่าจริงๆครับไม่ว่าเราอะไรครับอยู่ที่สถานการณ์ยังไงก็ตาม ทุกข์ยากลำบากก็ตาม พระเจ้า โก
จัดเตรียมไม้ค้ำยันให้เรา
เอ้ยทรงอยู่กับเรา
อ่า
แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ช่วยเหลือเรานะครับ ดีมากมากแล้วก็ ก็เป็นสรุปสุดท้ายเนาะสรุปสุดท้ายจริงๆผมก็อยากจะย้อนกลับมาที่ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้อีกครั้งหนึ่งที่อยากที่จะ ให้เรา ได้ระลึกถึงเมื่อเรามีปัญหาหรือว่าเมื่อเราพบเจอกับความยากลำบากเหมือนที่อาจารย์เอเอ็มได้พบเนาะขออีกครั้งหนึ่งกับสดุดีบทที่ยี่สิบสามผมจะอ่านข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ให้กับเรานะครับ พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงนำข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบพระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์คาถาและทานพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์อันนี้คือพระสัญญาของพระเจ้าที่มีให้กับดาวิดแล้วก็ดาวิดได้ รับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าแน่นอนในวันนี้นะครับอาจารย์ เอ เอ็ม ก็ได้รับรู้การสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าแล้วในชีวิตของพี่น้องด้วยนะครับทุกๆคนแน่นอนว่าเมื่อเรามีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าแล้วเราก็อธิษฐาน แล้วก็ ดำเนินชีวิตอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเมื่อเราเจอปัญหาแน่นอนว่าพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเราและพระเจ้าจะช่วยเหลือเรานะครับอยากให้เราทุกคนมั่นใจในการ อยู่ด้วยของพระเจ้าในไม้ค้ำยันที่พระเจ้าจะจัดเตรียมให้เราในเวลาที่เหมาะสมเหมือนที่อาจารย์ เอ เอ็ม ได้ประสบการณ์แบบนี้นะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับก็เราพบกัน อี พี หน้าครับเป็นนมัสการครับ <laughs> ได้
เอากลับมานมัสการกันเพราะเรายังไม่จบสำหรับการนมัสการของเราใช่นะครับก็
ติดต่อไปครับ
อี พี หน้าอย่าลืมติดตามของเรานะครับ อี พี นี้เป็นแค่ อี พี พิเศษเนาะ อี พี หน้าเราจะกลับมาพบกับหัวข้อที่จะสอนให้เรารู้ว่าการนมัสการพระเจ้าที่ดีนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราพบสำหรับ
ใช่
อี พี หน้านะครับ
ใช่ครับบ๊ายบายครับ